ตอนนี้กำลังอยู่กับอาจารย์โตดหัวหน้าช่างใหญ่ครับผม เพิ่นบอกว่ามันแม่นแนวบ่ว่าซั่นพี่น้อง มันคอกงัวคอกช้างกันนะเฮ็ดผู้เดียวก็จ่มอยู่ผู้เดียวครับ แม่นบ่ครับผม ช่างโตดครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ท่านครับผม เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ
ไปทางใด ไปทางหน้า
อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกท่านบ่ครับผม
ไปทางหน้ากลับมาคือเก่า
ไอ้ช่างโตดเพิ่นว่าผมเฮ็ดคอกงัวไว้จับหีงัวบ่เพิ่นว่านะพี่น้อง ผมก็เลยว่า
เฮ็ดของงัวไว้บ่
ว้าย มาก็ถึงสองสามอย่างอะแหละ แม่นบ่อาจารย์ สงสัยเพิ่นเริ่มสิเมื่อย บ่ทันได้แก้ได้ถอน เดี๋ยวผมสิไปหาเบิ่งกระติกเบิ่งมีแนวแก้แนวถอนให้เพิ่นบ่ ไอ้เพิ่นจัดการผู้เดียวเลยเด้อครับนี่ เบิ่งว่าสุดยอดเลยครับ มาตรฐาน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ท่านครับผม ที่กำลังเข้ามารับชมครับผม ตัวนี้เป็นแบบไหนอาจารย์โตด
โมเดิร์น
โมเดิร์น
ภาษาบ้านๆหมาแหงน
โมเดิร์นหมาแหงนครับผมพี่น้องละวาครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องสอบถามเลยครับผมว่าภาพมันเป็นคมชัดบ่ขึ้นมาจากไหนเนาะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม เราฟ้าวเร่งฟ้าวเฮ็ดให้ได้มาตรฐานที่สุดครับผมละวา สวัสดีครับ อ้ายใหม่ไลฟ์ครั้งที่สองในรอบปี ขอบคุณครับผม พอดีมันจังไดจังไดนะครับผมเลยว่าอยากไลฟ์สดเบิ่งครับผม พอดีลองกล้องใหม่นำนะครับพี่น้อง มันชัดบ่ มันชัดบ่อ้ายใหม่ มันชัดบ่ครับผม สอบถามนะครับ มันชัดบ่ครับผม อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ เดี๋ยวว่าสิให้ลาวแอ้มห้องอีกห้องหนึ่งครับผม ว่าสิหาไอ้สาวประเภทสองมาให้ลาวครับผม เอาบ่อาจารย์ บอกลาวบ่เอาครับผม ลาวว่า โอ้ย บ่แม่นของมักสายเหลืองแล้ววะ แสดงว่าบ่ทันได้แก้ได้ถอนแล้ววะ ชัดอยู่ครับบ่าวน้องครับผม ไอ้ไม้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม จารย์เดี๋ยวข่อยเบิ่งลาวตอกตะปูไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมแพงน้ำบักตมให้ลาวก่อน เบิ่งครับผม วิธีการตอกตะปูครับ ลาวมีสูตรตัว ผมยังตอกบ่ได้เลย เอาเดี๋ยว อุ้ย โอ้ ส่งคือนอจ้ะ ส่งคือนอ
โอ้
แสดงว่าเน็ตแฮง อ้ายใหม่บอกว่ามันชัดอยู่ แสดงว่าเน็ตแฮง คันเน็ตบ่แฮงนี่มันก็บ่ชัดเด้
ตะปูตะกู้
ครับผม เบิ่งช่างใหญ่ลาวไปก่อนครับผม ลาว
บ้าบ่
ลาวสายบุญนะครับผม แต่ว่าพาลาวหนีจากงานปริวาส
งานเหลือแล้ว
วังหันนะ พาหนีมาจากงานปริวาสสองมื้อ